เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 35 พยาบาลส่วนตัว คนร้ายให้การสารภาพแล้วว่าตั้งใจจะมาทำร้ายติน ไม่ใช่คุณอเนก แต่ยังไม่ยอมปริปากบอกออกมาว่าใครเป็นผู้จ้างวาน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องเค้นเอาความจริงจากคนร้ายกันต่อไป เพราะถ้ายังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้จ้างวาน มือปืนรับจ้างสองคนนี้ ก็ยังไม่อาจปิดคดีได้ และก็เป็นคดีสำคัญเสียด้วย ก๊อกก๊อกก๊อก มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเบาๆ3 ครั้ง ก่อนที่บานประตูจะถูกผลักเข้ามา ตินจึงเงยหน้าขึ้น และหันมองจึงได้เห็นว่าเป็นสองคนสนิท กงกลับคอนโดไปแล้วใช่ไหม ตินถามคนสนิท เพราะคนสนิททั้งสองของเขาลงไปส่งคุณตาของเขาที่รถ เพื่อกลับไปพักยังโรงแรมซึ่งมีห้องชุดอยู่ที่นั่น ท่านเดินทางมาที่นี่ทันทีที่รู้ว่าเขาถูกลอบทำร้าย แต่ใครกันนะ ที่ว่าจ้างมือปืนให้มาทำร้ายหมายจะเอาชีวิตเขา ครับ อำนวยตอบ นายทานข้าวหรือยังครับ อำนวยถามเจ้านาย เมื่อหันไปเห็นว่ามีสำรับอาหารวางอยู่บนโต๊ะมุมห้อง ตินส่ายศีรษะไปมา ที่เขายังไม่ทานอาหารเย็น เพราะเขายังไม่รู้สึกหิวนั่นเอง เดี๋ยวผมเรียกพยาบาลมาป้อนให้นะครับ อำนวยขันอาสา ไม่ต้องหรอก ฉันทานเองได้ แผลแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ตินบอก ก่อนจะก้มอ่านข่าวสารบนแท็บเล็ตที่วางอยู่บนตัก ซึ่งเขานั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียงต่อ เดี๋ยวผมไปรับคุณนัทมาให้นะครับนาย นายจะได้มีคนดูแล กิจชัยบอกเจ้านายอย่างหวังดี และรอดูปฏิกิริยาของเจ้านายว่าจะเป็นเช่นใด นิ้วที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนหน้าจอแท็บเล็ตหยุดชะงัก เมื่อได้ฟังคำบอกของลูกน้องคนสนิท ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองสบตาลูกน้องคนสนิทอีกครั้ง ก็รีบไปสิ ตินบอกเสียงเรียบ และเมื่อพูดจบก็ก้มหน้าลงไปอีกครั้ง จึงไม่เห็นว่าสองคนสนิทหันมองสบตากันยิ้มยิ้ม ก่อนที่กิจชัยจะออกเดินทางไปรับปนัสยามาจากปากช่อง เพื่อมาดูแลผู้เป็นเจ้านายที่นี่ คุณผานิชนอนดูข่าวการถูกลอบทำร้ายของตินอยู่บนเตียงนอน ภายในห้องนอนของท่านอย่างมีความสุข โดยมีธนกรนอนอยู่เคียงข้างด้วยสภาพเนื้อตัวเปล่าเปลือย น่าเสียดายที่มันไม่ตาย คุณผานิชรู้สึกเสียดายที่ตินยังมีชีวิตอยู่ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ้างวาน ธนกรเอ่ยเปรยขึ้นมาอย่างสงสัย ก็คงจะเป็นใครสักคนที่โดนมันขัดผลประโยชน์นั่นแหละ คุณผานิชคาดเดา โดยหารู้ไม่ว่าคนที่จ้างวานให้มือปืนไปเอาชีวิตตินนั้นคือโตมอน บุตรชายสุดที่รักของท่านเอง แต่คงจับมือใครดมไม่ได้หรอก มือปืนตายทั้งคู่เลยนี่ คุณผานิชว่าก่อนจะพลิกกายนอนตะแคง และใช้มือลูบไล้แผงอกล่ำสันของธนกรเบาๆอย่างปลุกเร้า เพราะท่านต้องการให้ธนกรมอบบทรักอันเร่าร้อนให้แก่ท่านอีก เฮ้อ เสร็จสักที ปนัสยาแอบลอบระบายลมหายใจในใจ ในขณะที่ผูกเชือกที่เสื้ออันสุดท้ายให้ติน เมื่อเธอมาถึง เธอก็ได้รับคำสั่งให้เช็ดตัวให้เขาทันที ทั้งๆที่ในตอนนั้นเกือบจะ4 ทุ่มอยู่แล้ว ปนัสยาเดินถือกะละมังใบเล็ก กลับเข้าไปภายในห้องน้ำอีกครั้ง ซักผ้าขนหนูผืนเล็ก และนำไปตากไว้ที่ราว ซึ่งตั้งอยู่ระเบียงด้านหลัง ในขณะที่ตินยังคงนั่งอยู่บนเตียงคนไข้ ซึ่งตั้งเด่นอยู่กลางห้อง เมื่อล้างและเก็บกะละมังใบเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปนัสยาก็กลับออกมาจากห้องน้ำอีกครั้ง และเดินไปหยิบถ้วยยาใบเล็ก ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะที่ตั้งอยู่มุมห้อง นำไปยื่นส่งให้ติน พร้อมน้ำอีกหนึ่งแก้ว ยาก่อนนอนค่ะ ปนัสยาเอ่ยบอก ตินรับยาไปทานอย่างว่าง่าย ไปอาบน้ำสิ จะได้มานอน ผมง่วงแล้ว ตินสั่งให้ปนัสยาไปอาบน้ำ เพราะเขาเริ่มง่วงนอนแล้ว คงเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้กระมัง ที่ทำให้เขารู้สึกทั้งเหนื่อยและเพลีย ค่ะ ปนัสยาขานรับคำอย่างว่าง่าย แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร เธออาบน้ำอย่างใจเย็น เพราะหวังว่าเมื่อเธออาบน้ำเสร็จ ตินก็คงจะหลับไปแล้ว แต่เมื่อปนัสยากลับออกมาจากห้องน้ำ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้พบว่าคนไข้ตัวโตที่ควรจะนอนหลับอยู่บนเตียง กลับลงมานอนเอกเขนกอยู่บนโซฟาที่สามารถปรับให้เป็นเตียงนอนได้ ซึ่งมีไว้สำหรับคนที่มาเฝ้าไข้ จะได้นอนหลับพักผ่อน ทำไมอาบน้ำนานจัง ผมนึกว่าคุณหลับในห้องน้ำเสียอีก นี่ถ้าอีก5 นาทีไม่ออกมา ผมคงต้องเข้าไปตาม ตินว่า มานอนเร็ว ผมง่วงแล้ว ตินเอ่ยเรียก พลางตบที่นอนข้างๆตัวเบาๆ เพื่อบอกให้ปนัสยามานอนที่นี่ คุณกลับขึ้นมานอนบนเตียงเถอะค่ะ ปนัสยาเอ่ยบอกคนตัวโต ไม่ล่ะ ผมไม่ชอบ ผมจะนอนตรงนี้ และคุณก็ต้องมานอนกับผมด้วย มาเร็ว ผมง่วงแล้ว ตินเร่งอย่างเอาแต่ใจ จะเอาแต่ใจตัวเองไปถึงไหนกันเนี่ย ปนัสยาคิดในใจ ก่อนจะนำผ้าขนหนูไปตากที่ระเบียง นำเสื้อผ้าที่ใช้แล้วไปใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า ซึ่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่ฝังอยู่ในผนังห้อง ปิดไฟด้วยนะ ตินสั่ง เมื่อได้ยินดังนั้น ปนัสยาจึงเดินไปปิดไฟ ก่อนจะเดินไปนอนเคียงข้างร่างชายหนุ่มอย่างจำใจ ในขณะที่ตินก้าวเข้าสู่ห้วงนิทราไปอย่างรวดเร็ว เพราะความเพลียและด้วยฤทธิ์ยาที่ทานเข้าไป เพียงแค่คนที่นอนอยู่ข้างๆขยับตัว ตินก็รู้สึกตัวและตื่นลืมตาขึ้นมาทันที หลังจากที่ได้นอนหลับเต็มอิ่มตลอดทั้งคืน แสงสว่างที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาภายในห้อง ทำให้รู้ว่าบัดนี้เป็นเวลาเช้าของอีกวันแล้ว ชายหนุ่มจึงลุกขึ้นนั่ง ในขณะที่ปนัสยาเองก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเช่นกัน และดูเหมือนว่าหญิงสาวกำลังจะก้าวลงจากเตียงที่นอนเบียดกับเขาอยู่ ก๊อกก๊อกก๊อก มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเบาๆ ก่อนที่ประตูจะถูกเปิดและผลักเข้ามา ด้วยมือของกิจชัย ที่ออกไปซื้อโจ๊กปลาเจ้าอร่อยซึ่งเป็นของโปรดของเจ้านายมาให้ ในขณะที่ปนัสยารีบลุกขึ้นยืน เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าเมื่อคืนเธอนอนกับติน อ้าว ทำไมคุณตินถึงไปนอนอยู่นั่นล่ะเนี่ย กิจชัยคิดในใจ เมื่อเห็นเจ้านายนั่งอยู่บนโซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ และเมื่อคืนเขาก็ถูกเจ้านายเรียกเข้ามา ให้ปรับโซฟาให้กลายเป็นเตียงนอน และจัดการปูผ้าปูที่นอนให้ด้วย ในขณะที่ปนัสยาอยู่ในห้องน้ำ เขาก็นึกว่าเจ้านายจะตระเตรียมไว้ให้ปนัสยานอนเสียอีก แต่ที่ไหนได้ ไปนอนเบียดกันเสียอย่างนั้น แล้วแผลจะเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะเนี่ย สงสารคุณนัทจริงๆ คงนอนเกร็งทั้งคืน จะได้หลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมซื้อโจ๊กปลามาให้ครับ กิจชัยเอ่ยบอก ก่อนจะนำโจ๊กปลาที่ซื้อมา2ถุงสำหรับผู้เป็นเจ้านายและปนัสยา ไปวางไว้บนโต๊ะอาหารตัวเล็ก ที่ตั้งอยู่มุมห้อง ก่อนจะเลี่ยงออกจากห้องไปเงียบๆ เขากับอำนวย เฝ้าดูแลและรักษาความปลอดภัยให้แก่เจ้านายทั้งคืน แต่ไม่ได้เข้ามายุ่มย่ามด้านใน ถ้าเจ้านายไม่ได้เรียก เขากับอำนวย เฝ้าอยู่ที่ห้องด้านนอก ส่วนที่หน้าห้องพักฟื้น ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าดูแลและรักษาความปลอดภัยอยู่อีก2คน เพราะเกรงว่าผู้จ้างวานที่ยังลอยนวลอยู่ จะส่งมือปืนมาลงมือซ้ำ เพื่อให้ความตั้งใจของตัวเองสำเร็จ ปนัสยาเดินเข้าห้องน้ำไปเงียบๆ เพื่อล้างหน้าแปรงฟัน และกลับออกมาอีกครั้ง พร้อมกับความสดชื่น ในขณะที่ตินกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาอ่านข่าวจากแท็บเล็ต และแน่นอนว่าต้องมีข่าวที่เขาถูกลอบทำร้ายเมื่อวานปรากฏอยู่ แต่ก็มีข่าวของอินทิราปรากฏอยู่ด้วยเช่นกัน อินทิราถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ และข้างกายเธอก็มีหนุ่มชาวต่างชาตินั่งมาด้วย ซึ่งชายคนนั้นก็เมาไม้จนแทบไม่ได้สติ <laughs> ตินส่ายศีรษะไปมาเบาๆ ให้กับอินทิรา อดีตว่าที่เจ้าสาวของโตมอน และเธอก็ยังเป็นอดีตคู่นอนที่เขาสลัดทิ้งไปแล้วด้วย ก๊อกก๊อกก๊อก มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเบาๆอีกครั้ง ทั้งตินและปนัสยาจึงพากันหันมองไปยังประตูห้องที่กำลังถูกเปิดและผลักเข้ามาด้วยมือของพยาบาลสาวสวย ยาก่อนอาหารค่ะ พยาบาลสาวหน้าหมวยเอ่ยบอก ทั้งคนไข้และผู้ดูแลที่หน้าตาสะสวยเป็นอย่างมาก พลางเดินถือถาดสี่เหลี่ยมใบเล็ก ซึ่งมีถ้วยยาวางอยู่หลายใบ ไปยังโต๊ะตัวเล็กที่ตั้งอยู่ข้างเตียงคนไข้ ซึ่งตั้งเด่นอยู่กลางห้อง และเมื่อไปถึง ก็หยิบถ้วยยาก่อนอาหารออกมาวางไว้ให้คนไข้รับประทาน ก่อนจะกลับออกไป เพราะต้องนำยาไปส่งให้คนไข้ห้องอื่นๆต่ออีก ปนัสยาจึงเดินไปหยิบถ้วยยาใบเล็กมา และก็ไม่ลืมที่จะรินน้ำดื่มใส่แก้ว และนำไปให้ชายหนุ่มดื่มเพื่อทานยาด้วย ทานยาค่ะ ปนัสยาเอ่ยบอกคนไข้ ที่ยังนั่งปักหลักอยู่บนโซฟา ไม่ยอมขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปที่ไหนเลย ผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย ตินเงยหน้าขึ้นมาบอก เมื่อได้ยินดังนั้น ปนัสยาจึงวางทั้งแก้วน้ำและถ้วยยาลงบนโต๊ะกระจกตัวเตี้ย ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเก้าอี้โซฟา และเดินกลับเข้าไปภายในห้องน้ำอีกครั้ง เพื่อเตรียมอุปกรณ์มาให้ชายหนุ่มได้ล้างหน้าแปรงฟัน แต่ในขณะที่เธอกำลังบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันอยู่นั้น ประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออก และคนไข้ตัวโตก็เดินผ่านเข้ามา และเขาก็เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ข้างๆเธอที่อ่างล้างหน้า เธอจึงหยิบแก้วน้ำมาเปิดน้ำ และยื่นส่งให้เขาไปบ้วนปาก ก่อนที่จะยื่นส่งแปรงสีฟันที่เธอบีบยาสีฟันใส่ไว้เรียบร้อยแล้วให้เขาได้แปรงฟัน ชายหนุ่มถูกยิงที่ต้นแขนซ้าย แขนขวาของเขาจึงยังคงใช้การได้ดี แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเขียนหนังสือบ้าง เพราะตินถนัดเขียนหนังสือมือซ้ายนั่นเอง มือขวาเขาก็สามารถเขียนหนังสือได้ แต่อาจจะช้าหน่อย ปนัสยาดูแลตินเป็นอย่างดี เช่นเดียวกับที่เธอเคยดูแลคนไข้รายอื่นๆ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะเกลียดติน แต่ตอนนี้เขาคือคนไข้ และเธอเป็นพยาบาล เธอจึงต้องดูแลเขาให้หายจากอาการป่วย เพราะคนไข้จะไม่สามารถดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ จึงต้องมีคนมาช่วยดูแล จันจิลาเปิดประตูห้องนอนออกมา แต่ก็ต้องรีบปิดกลับโดยไว เมื่อเห็นว่าประตูห้องที่อยู่ตรงข้ามกำลังเปิดออกเช่นกัน ด้วยความอยากรู้ และลางสังหรณ์ ทำให้เธอแง้มประตูห้องและมองผ่านออกไป และแล้วสายตาของเธอก็ปะทะเข้ากับร่างหนาของธนกร ฝ่ายธนกรก็กวาดสายตามองรอบๆกายอย่างระแวดระวัง หลังจากที่ปิดประตูห้องนอนของคุณผานิชเรียบร้อยแล้ว เมื่อไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในบริเวณนั้น จึงรีบกลับออกไปจากบ้านหลังใหญ่ โดยไม่ลืมระวัง เพราะไม่อยากให้ใครรู้และเห็นว่าเขามานอนค้างอ้างแรมอยู่กับคุณผานิชบนตึกทั้งคืน ปกติแล้ว คุณผานิชจะแอบย่องลงไปหาเขาที่เรือนพักของเขา ซึ่งอยู่ด้านหลัง ห่างจากเรือนพักของคนงานคนอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครรู้และเห็น จนบัดนี้ จึงยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้ว เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ญาติห่างๆของคุณผานิชเท่านั้น แต่เขายังเป็นสามีของคุณผานิชด้วย และเขาก็เป็นสามีคนแรก เป็นพ่อที่แท้จริงของโตมอน โตมอนไม่ใช่ลูกของคุณไตรภพอย่างที่ใครๆเข้าใจ คุณผานิชมีลูกกับคุณไตรภพเพียงคนเดียวเท่านั้นคือเตชิตา รอยยิ้มเยาะปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจันจิลาทันที ก่อนที่จะดึงประตูห้องให้เปิดกว้างออก และก้าวออกไป เพราะรู้สึกหิว ช่วงนี้เธอรู้สึกหิวบ่อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเธอกำลังตั้งครรภ์กระมัง ดีนะ ที่เธอไม่มีอาการแพ้ท้องเลย